ผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้มาอยู่ในเกมมาครับสำหรับมาครับเอาชีวิตรอด เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำฟาร์ม iron golem กันนะ ซึ่งใน อี พี เนี่ยเป็น อี พี ที่สิบแล้ว ซึ่งก็มีน้องคนหนึ่งนะโหวตก็จำชื่อไม่ได้ครับผมขึ้นภาพมาดูนะฮะ ก็ถ้าก็ผมจะบอกมีอะไรจะบอกน้องนะบอกว่าน้องควรลงคลิปให้มากกว่านี้นะ คนมันจะได้ติดตามเยอะๆ โอเคกลับมาเข้าเรื่องกัน เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกคนไปสร้างฟาร์ม iron golem นะ แต่ฟาร์ม iron golem เนี่ย มันจะเป็นแบบเรียบง่ายคือใช้บล็อกหิน เพราะว่าน้องก็โหวตอย่างนี้นะ ไปกันเลยบาย ก็สร้างเริ่มทำการวางบล็อกเลยนะ เพราะว่าผมแค่ต่อแผ่นฟอร์มนะ เปิดคลิปก็แค่ต่อแผ่น ผมก็ถ้า คลิปเนี่ยผมจะเปิดคลิปเสียงสลับกันนะ คลิปที่แล้วผมก็เปิดเป็นแบบว่าคลิปต้นเสียงชุดต้นฉบับนะ เดี๋ยวคลิปเสียงผมก็จะเปิดสลับกันเลย ใช้เสียงพี่แป้ง ใช้เสียงผม แล้วก็ ใช้เสียงพี่แป้ง แล้วใช้เสียงผม เสียงผมนะ แค่นั้นแหละ ผมก็จะเปิดสลับนะ ก็ อย่าว่าผมก๊อปเลยผมใช้เสียงนี้มันไม่ค่อยเข้า ใช้เสียงพี่แป้งมัน ฟังสนุกดีโอเค กลับมาเข้าเรื่องกัน ชวนคุยกัน โอเค ฟาร์ม iron golem เราทำแค่ชั้นเดียว ส่วนชั้นสองไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยจะทำเยอะเท่าไหร่มันเปลืองมากเลย เปลืองบล็อกเออ เราก็จะวางบล็อกไปให้หมดเลย โอเค ตรงนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวใน อี พี ที่ ยี่สิบ เราจะได้ไปโลก Ender Dragon ผมคาดคะเนอย่างนั้นนะ เพราะว่า อี พี ที่ สิบเอ็ด เราจะไปตามหา เราจะไปตามหา Nether Fortress แล้วก็หาแท่งเบส เพราะว่าเราต้องการที่ปรุงยามากเลยนะ โอเค ซึ่งเวอร์ชั่นที่ผมอัปเดตมาเนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่นที่บอกว่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด ใช่ปะ แล้วผมก็ได้ไปใส่รีซอส รีซอสลอสรีอะไรอะ เอาไม่ใช่ดิ เราเนี่ย ผมเนี่ย ได้ทำการไปใส่ไอ้ที่แบบว่า ใส่ ใส่ mod ใส่ mod ที่มันแบบว่า ใส่ mod ที่แบบว่า เป็น mod ที่สามารถทำให้เราเนี่ย เจอไอ้เขาเรียกว่านะ สปา spawn monster ซอมบี้ piglin อ่ะ เออ ผมว่า ผมใส่ไปตอนที่ก่อนสร้างประตู Nether นะ เผื่อเจอแถวนั้นน่ะ จะได้สร้างฟาร์มทองเอาซะแถวนั้นเลย คือก็จะปะ ถ้าเรามีแบบว่า เราเนี่ย ไปเจอ spawn monster ซอมบี้ piglin น่ะ ก็โคตรจะดีเลยนะ เพราะว่าหนึ่งเราจะได้ทอง สองเราจะได้ดาบทองจำนวนมหาศาล แล้วก็เอามาย่อยได้อะเออแถมเอาไปเผาทำเป็นทองได้ด้วยนะ เราก็จะมีโอกาสได้ netherite ด้วย คือได้ netherite ก็ไปเอาจากฟาร์มทอง แล้วก็เอาทองมาทำแบบว่า ไปแลกกับ piglin ก็ได้ เออ ได้ตา ender pearl มาบ้าง โอเค ทำการวางไปนะ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ เหลือแค่อันเดียว มาอะไรอีกเนี่ย ก็ map นี้เนี่ยผมจะไม่ปรับโหมดสร้างสรรค์นะ ผมจะโหลด map ผมจะโหลดมาสอง map แล้วค่อยไปปรับโหมดสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่งนะ map นั้นเนี่ยของเราจะหายนะ แต่บ้านเนี่ยยังอยู่ ของไม่มีนะใน map นี้ของจะไม่มี ของจะไม่มีนะ map ในสร้างสรรค์ที่ผมโหลดมา มันจะไม่มีอ่ะเออ มันจะมีแต่บ้านแล้วก็สิ่งของที่เราสร้างไว้นะ เพราะว่ามันจะไม่ reload ของนะ เพราะว่าคือเข้าใจปะ ถ้าเราไปเล่น map ที่เราโหลดมามันก็เล่นไม่ได้ ปรับโหมดชีวิตรอดไม่ได้นะ ถ้าเราปรับโหมดสร้างสรรค์ ด้านนอก ก็มันก็เล่นได้แค่ด้านในด้านด้านในแบบนี้เท่านั้นแหละเออ เรียกได้ว่าคือแบบว่าสามารถหลอกให้เพื่อนเข้าไปเล่นแบบนี้ได้เออ ใครจะถ้าผมจบซีรีส์แล้วผมจะไม่แจกแมปนะ ผมรู้เลยว่าคนบางคนมันจะเอาไปบึ้ม ใช่ ดูจากคลิปพี่แทงนะ ใครจะเอาแบบผมไปบึ้มก็ไปบึ้มได้เลย โอ้ ไม่เอาหรอก เสียดายแมปชัดๆเลย คือจะประสาทสร้างมาดีๆจะให้คนไปบึ้มได้ยังไง ขนาดตัวเองยังไม่กล้าเลย เสียดายชัดๆ จะเอาไปบึ้มทำไม โอเค เดี๋ยวเราทำการวางวางบล็อกแบบนี้ แล้วก็วางใบนี้ ถ้าเราต่อสแลบมันจะต่อยากนิดนึง คือจะต้องต่อรอบล้อมนี่เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาวางหัวมุมนี้นะ ผมคงไม่ชอบ ผมขี้เกียจเดินแบบว่าตกไปเหมือนในนรกนะ ร่วงลงไปนี่คือไม่เหลือเลย แต่ก็ยังพอขึ้นมาได้ ผมวางแมงล้านไว้อยู่ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดจุดสำหรับพวก เอ็น พี ซี นะ เดี๋ยวเราทำการวางไปวางตรงนี้ทั้งสี่มุมเลยนะ ไอ้ตรงกลางตรงนี้ไม่ต้องทุบนะ เพราะว่าเนี่ยเราก็ต้องวางอยู่แล้วอ่ะ จะทุบทำไมก็ไม่รู้ วางตรงนี้ไป เครื่องแหลกนะ สวัสดีเจ้าแพะภูเขา หวังว่านายคงไม่ตก ทำเราตกนะ เราเอาไม้ขึ้นมาหรือเปล่า อืม เอาเอาเอาแท็บดอไม้ก็ได้ มัน มันไม่ มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไหนๆผมก็คราฟมาตั้งเยอะ โอเค วางอย่างนี้ให้ครบทุกมุมเลยนะ ใช้ใช้อะไรก็ได้ ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะ วางไปนะ โอเค วางครบมุมแล้วเราก็ขึ้นมาวางตรงนี้สองอันนะ แล้วก็วางแบบนี้ต่อไปอีกครบสี่มุมนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาดีนิ้วครับ โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อย ต่อในที่สุดเราก็ต่อเสร็จนะ เดี๋ยวขอไปนอนก่อน เดี๋ยว monster มันเกิด เกิดที่ยุ่งเลย creeper ระเบิดตู้มต่อใหม่หมดแน่นอน ก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยแม่ผมฟังหรือยายผมฟังวิทยุเนาะ ไม่มีโทรทัศน์ดูนะ มีแต่วิทยุ ถ้าผมมีเงินจาก YouTube ผมก็จะซื้อให้เลย แม่ผมอะชอบด่าแต่ผมว่าคลิปมามันช่วยทำการบ้านไหมเออว่าแต่อย่างนั้นแหละ ว่าแต่อย่างนั้นแหละไม่รู้ แม่ยายผมไม่เคยเล่นโทรศัพท์ผมอะเออ เดี๋ยวรอให้มันมืดก่อน เอ็น พี ซี นอนหลับตอนไหนก็ได้ขนาดในเนเธอร์ยังนอนได้เลย โอเค สิ่งต่อไปที่เราต้องเตรียมนะถังน้ำ อืม โอเค bucket หรือว่าถังน้ำมันเอง ตักมาสี่อันไม่ก็สองอันก็ได้
ให้เขาจุดแดน
นี่อยู่ในนี้อันนึง
คือใส่อารมณ์เพลงคักแท้
โอ้ยกำลังซ้อมร้องเพลง
โอเคเดี๋ยวผมไปตักน้ำก่อน
สิไปออกงานทางใด
ว่าสิส่งไปประกวดนำเขาสันดอก
ไปประกวดอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอ้าเจ้าบ่ได้ยินข่าวบ่เดี๋ยวนี้กะบ่าวบอยมีบุญมาอันนี้เพิ่นกำลังประกาศหานักร้องอยู่หั่น
ฮะ
โอ้บอก
โอเคเราได้สองถังนะ
เพิ่นว่าผู้ใดเสียงดีให้เซเบอร์ไปโลด
เราขึ้นไปด้านบนนะ
ว้า โอ้ยครบเวอร์ก็ว่าแน่
แม่นบ่
โอ้เพลงฝากลมอวยพรของบ่าวบอยมีบุญมา
ถ้ามันไม่ถูกนี่คือต้อง
อยู่ทางบุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ดน่ะกำลังดังตัวเดียวนี้
ตอกขยับออกมาเป็นแปดบล็อกนะ
เออก็แม่นไปแล้วบ่แม่นดังแต่อยู่ทางทีวีเด้อยู่ทางวิทยุก็ดังคือกันแฮงเปิดแฮงแฮงดังแฮง
เออว้า
ขึ้นไปลิฟต์
โอ้ยเปิดแห้งก็ดังแห้งละเนาะ
ก็จังว่านั่นแหล้ว
วิทยุก็ฟังโทรทัศน์ก็เบิ่งเป็นประจำเด้ข่อยอ่ะ
เออข่อยก็คือกันหั่นล่ะสินค้าของบุญมาวัดดวงก็ใช้เป็นประจำตัว
ดูดิมันจะไหลลง ไม่ลงครับโอเคถูกแล้ว
เมื่อวานนี่ก็กระโทรสั่ งซื้อฟาดโกอยู่ ศูนย์แปดเก้า สี่สองสอง สามสี่เจ็ดหนึ่ง
ฮะ อ๋อ
บ่พื้นซื้อเขาก็เปลี่ยนไว้เรียบร้อยแล้วเด้
น้ำบักอีกแล้ว
โธ่ เปลี่ยนฮอดชื่อพุ่นน่ะ
เออก็เตรียมพร้อมแล้วเนาะห้าได้เข้ารอบ
เปลี่ยนมาจังไหนล่ะ
เปลี่ยนว่าบ่อยพู้นแล้ว
บอยมีบุญมาคือเพิ่นนั่นบ่
บ่ บ่อยบ่มีบุญ
ว้า บอยบ่มีบุญ
เออ
โอ้ย ฟังแต่ชื่อก็บ่เป็นแต่เข้ารอบแล้วลองให้ค่อยฟังให้มันจบเบิ่งกันดูมันเป็นจะได้เข้ารอบก็เดี๋ยวนี้
เออเอา
วางน้ำแบบนี้ไปนะ
ไปอยู่กับเขา น้องเจ้าอย่าเอาแต่ใจ สิได้ลูกกันไว้ ไว้ผิดหน่อยอภัยให้
อ่ะน้ำบักอีกแล้ว
กัน
โอเค
เรื่องในอดีตอย่าเก็บไปคิด
ก็จะหายบักหน้า น้ำ
ให้ลืมลืมมา ให้มันพ้นทนว่าไว้อย่าทนให้เป็นแค่ฝัน
เราก็ต้องวางตรงนี้ด้วยนะ
ให้เคียงคู่กัน
เพราะว่า โกเลมมันก็จะไหลไปตามน้ำ
อย่ามีวัน แยกทางร้าง
ตักมาเดี๋ยวผมอ้อมไปฝั่งนู้นนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะพอดีกับตรงกลางเลยถ้าใครทำไม่ได้ก็แก้ใหม่หมดเลยนะ
หากหวยย้อนไปตามสายลม
โอ้โอ้โอ้
ให้เขาได้อยู่ อุ้มแล้วเจ้าเข้าอย่างเข้าหอ
ตรงนี้
ให้เฮ็ดใจแล้วแม่นหักเจ้า บ่มี
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เจ้าขอ
มันเป็น infinity แล้วนะ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตักออกก่อน
ฝากสายลม
โอ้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 ย
ไว้พร
ผิดผิดนี่วะ
น้องนา
เราต้องไม่ให้มันเป็น infinity แบบนี้นะ ไม่งั้นตายแน่เลยกู ไม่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 ต้องอุดน้ำ ถ้าไม่อุดนี่คือตายเลยเนี่ย โอ้ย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 วางผิดวางผิด กลายเป็นน้ำ infinity เฉย
น้องเอ๋ยได้ยินอ้ายบอก ฝันที่รอมาฮอด
นี่มันจะเป็น infinity ตรงนี้ด้วยนะ
สวรรค์
โอ้
มาเจอ
อุดอีกนานเพื่อเป็นการไม่เสียลืมอัดคลิปตอนที่ผมทำฟาร์ม iron golem ครับ
ที่เมืองคอนขอไปบ้านเกิดเมืองคอน นะฮะฝ่ายเมียไปเปิดร้านขายน้ำ
ก็ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็แค่รอผลผลิต
นะเพื่อประทังชีวิตแต่ เนื่องจากเป็นสาวหน้าตาดี
เอ
จึงมีลูกค้ามาติดพันหลายนะครับตกลงมาซื้อน้ำหรือว่าหมูเจ้ามาเบิ่งหน้าแม่ค้าเสน่ห์
อ ก็รอไปนะครับก็ขอผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้า บ๊ายบาย
Three, two, one, let's go.